<laughs> ไปไล่หนู <laughs> ร้อนเป็นไง <laughs> มาลงน้ำ เออ เออ เอา เลอะขี้โคลนหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ต้องเปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ย พ่อบอกแล้วว่าอย่าไปมุดขี้ดิน มันเลอะหมดอะ ไปมุดขี้ดินมามันก็เลอะทีเนี้ย มาลงน้ำแล้วก็ล้าง อ่ะ ล้าง ล้างตีนเขา เออ ล้าง อ่ะ ล้างจมูกด้วยนะ จมูกไปมุดขี้ดินนะ ได้ยินไหมเนะ ได้ยินพ่อบอกไหม พ่อบอกให้ล้างจมูกด้วย ล้างยังไง ล้างจมูก ล้างยังไง ล้างยังไง ล้างจมูกก่อน นะ สกปรกเลยทีเนี้ย ดูสิ อ่ะ ดูหน้าตาดิ ดูได้ไหมเนี่ย มอมเป็นอะไรเลยเนี่ย พ่อบอกว่าอย่าไปไล่มัน หนูอะ เอา เออ เอา ล้างจมูก จะไปหันตูดให้ดูทำไมอะ หันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว โอ้ ไอตัวนี้ <laughs> หันหน้ามา เออ โอ้ มันเท่เว้ย นี่มันเหนื่อยนะ เอาขึ้นมา อึ๊บ เออ